3,500 บาท รวม 2 เดือนนะครับ ก็รวมเป็น 7,000 บาท คร่าวๆตอนนี้นะครับ หลายท่านก็มีความสงสัยว่าคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินเยียวยานี้ไหม คนที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งอยู่แล้ว จะได้รับเงินเยียวยานี้ไหม คนที่เคยได้รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทเมื่อปีที่แล้ว จะได้รับเงินเยียวยานี้ไหมนะครับ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาชี้แจงรายละเอียดเบื้องต้นนะครับว่า กลุ่มหลักๆที่จะได้รับเงินนะครับ ก็คือกลุ่มอาชีพอิสระนะครับ กลุ่มแรงงานนอกระบบนะครับ และกลุ่มเกษตรกรนะครับ คนที่อยู่ใน 3 กลุ่มนี้นะครับ ก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับเงินเยียวยาในส่วนนี้ ไม่ว่าท่านจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ว่าท่านจะใช้สิทธิ์คนละครึ่ง หรือไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง และไม่ว่าท่านจะเคยได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท เราไม่ทิ้งกัน หรือไม่เคยได้รับมาก่อน ทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา 3,500 บาทนี้ทั้งหมด แต่ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการในการคัดกรองความเหมาะสมจากกระทรวงการคลัง ท่านที่มีข้อมูลอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ก็สามารถตรวจสอบคัดกรองได้เลย แต่บางท่านที่อาจจะยังไม่เคยมีข้อมูลกับทางกระทรวงการคลัง ท่านอาจจะต้องลงทะเบียนใหม่ เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง เดี๋ยวเราไปฟังแบบชัดๆตรงๆจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และท่านปลัดกระทรวงการคลังครับ
แต่ 3,500 นี่ไม่ได้เร่งรัดว่าต้องแย่งกันไม่ใช่ แต่ว่าใครก็ตามที่มีสิทธิ์ก็จะมีระยะเวลาให้มากกว่า
ถ้ามันมีข้อมูลเก่าที่เราเคยเยียวยาไปแล้วเนี่ย อันนี้เรามาใช้ได้เลยไหมครับ คือไม่ต้องลงทะเบียนก็ทำได้เลยไหมครับ
ใช้
ถ้าเกิดเรามั่นใจใน AI ของเรา
ก็เอามาใช้ด้วยครับ แต่ว่ามันก็จะมีการกรองออกมานิดหนึ่งนะครับ การกรองคือว่า ใครที่จะ เรียกว่าไม่มีสิทธิ์ตรงนี้นะครับ เราก็จะกรองตรงนี้ออกไปนะครับ
เกษตรกรนี้เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร7 ล้านคน อันเดิมนะฮะ
อาจจะต้องเกษตรกรอาจจะต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับ อาจจะต้องลงทะเบียนเพิ่มเติม เพราะว่าฐานข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแอปพลิเคชันของ เราใช้ชื่อว่าเราชนะนะครับ
สอบถามค่ะท่านเราชนะ 3,500 บาทเนี่ยคือเดี๋ยวน่าจะมีประชาชนสับสนว่าลงคนละครึ่งได้ไหมแล้วลงเราชนะได้ไหมอะค่ะจะซ้ำซ้อนหรือว่าคุณสมบัติเนี่ยเขาลงได้ทั้งสองโปรแกรมไหมคะ
อันนี้ไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับ ไม่ทับซ้อนกันนะครับ อันนี้เราก็จะดูแลวิธีการดูแลคือรัฐบาลเนี่ยจะดูแล คนที่ควรจะได้ทั้งประเทศเนี่ยจะได้หมดนะครับ เราจะใช้เป็นnegative list ก็คือในลักษณะคล้ายๆว่าคนทั้งประเทศมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วใครไม่ควรได้บ้าง ตัดออกไป ตัดออกไปที่เหลือเนี่ยจะได้หมด ส่วนจำนวนเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัวเลขก็จะออกมา ส่วนวิธีการเนี่ยก็คือว่าถ้าใครเคยอยู่ในระบบไหนที่เรามีข้อมูลอยู่แล้ว อันนั้นเราจะใช้ประโยชน์จากตรงนั้น ท่านจะไม่ต้องเดือดร้อน ท่านจะไม่ต้องเดือดร้อนมาทำอะไรอีกอะไรที่เรามีข้อมูลของพวกท่านอยู่แล้วนะครับ
ตกลงคนละครึ่งกับเราชนะเนี่ย รับซ้อนกันได้ไหม
ทำไม <laughs> สองเด้งเปล่าเหรอ ได้กันอยู่แล้วไอ้ตรงนั้นแต่ขึ้นอยู่กับกรองการกรองของเราชนะเนี่ยเราจะมี negative list ว่าคนที่ ไม่ควรได้อย่างท่านที่ถามเมื่อกี้ท่านมีเงินอยู่หมื่นล้านพันล้านท่านก็คงไม่ควรได้มั้งเราก็ควรจะตัดท่านออกไปอะไรในลักษณะนั้น เราก็จะมีการกรองหรือว่าถ้าประกันสังคมเขาดูแลอยู่แล้ว อันนี้มันก็จะกรองออกไป มันก็จะกรองออกไปจากจำนวนทั้งหมดหรือว่าข้าราชการไม่ได้ถูกเลิกจ้างในลักษณะนี้นะครับ
ก็จะไม่